อะไรครับ
อันนี้สำหรับพี่โดยตรงครับพี่มันเป็นโฟมล้างหน้ามหัศจรรย์ ผมจะเช็ดออกให้เลย เวลาเช็ดออกแล้วมันก็จะมีเลยเอาฟ้ามาอธิบายให้คุณผู้ชมดู
ครับครับ
เปอร์เหรอ
เราฟัง
ใช่ไหม
อะไรฮะ
เป็นยูทูบเบอร์เหรอ
ครับผมยูทูบเบอร์
ใช่เพราะว่าพี่เป็นดารามาจากประเทศอะไรจ๊ะสิงคโปร์หรือว่าอินโดนีเซีย
โอ้ ไม่ขนาดนั้น
อ่ะเพราะว่าพี่เป็นผู้นำอินเทรนด์สำหรับเรื่องการพรีเซนเตอร์
อ๋อไม่ครับผม
เนี่ยพอพี่จะเป็นเหมือนไกด์นำเที่ยวพี่ต้องได้ใช้ของดีๆโฟมล้างหน้าตัวนี้ของผมมาจากอเมริกาครับพี่ซึ่งหลอดหนึ่งมันใช้ได้ถึงหกเดือน
ใช่ค่ะ
แล้วมันดียังไงตาตัวนี้
ตอนนี้นะคะมันจะไว้ผัดของเสียออกหรือว่าเดเซลที่ไม่ไหม้แดด
มันเป็นสเต็มเซลล์
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้พี่ชักเริ่มมีริ้วรอยลึกตรงหางตา
อ๋อใช่ครับ
แล้วก็รูขุมขนกว้าง
โอเค
แล้วที่ผู้ชายชอบใช้กันเราก็ซื้อกันทุกวันโดยเฉพาะพลทหารเนี่ยก็เป็นเพราะว่าหน้ามันจะฟูขึ้นมาเลย
เป็นการทำความสะอาดค่ะ
จะฟื้นฟู แล้วหน้าพี่จะดูอ่อนเยาว์แล้วดูสดชื่นต้อนรับวันคริสต์มาสไปเลย
ใช่ค่ะ
โอเคครับ
แต่โชคดีมานะมาในวันคริสต์มาสวันนี้ครับเพราะมันมีโปรโมชั่นพิเศษ
ไม่ครับผมมาหาถ่ายแบบ ดู
เรื่อง
อ่ะ
บรรยากาศนะครับตามห้าง
นี่ครับเนี่ยครับ
โควิดเหรอคะ
พี่ก็จะได้ถ่าย
ก็ในช่วงโควิดนะครับ
แล้วผมจะถ่ายที่ตัวพี่เวลาเนี่ยพี่ซื้อโฟมล้างหน้าเวลาพี่ได้ทำหน้าฟรีใช่ไหมในขณะนั้นผมก็จะถ่ายให้พี่จ้ะ
ใช่
พี่ลองดูนะพี่จะงงว่าทำไมเห็นผลเลยแต่ว่าไม่มีสารประหลอดลองเปรียบเทียบดูสิครับอันนี้แห้งดูสิ
ไหนพี่ลองพี่ดูสดชื่น
แห้งมากดูพี่ดูดูดูไม่มีชีวิตชีวาแต่อันนี้มันไบรท์เนียนมาก
นะครับ อ่าใช่ครับรู้สึกรู้สึก
สว่าง
ค่ะ
ได้นะฮะ
นุ่มเนียนและรูขุมขนจะกระชับมาก
อ่านี่ค่ะแล้วหลอดหนึ่งค่ะจะได้ประมาณหกเดือนนะคะ
แล้ว ทีนี้รอยห่างตาเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันจะหายไปเลย
เอาอีก
เนี่ยผมอยากให้รอยใต้ตาพี่หาย
ไม่ไม่ไม่เอาให้ feel นิดนึงให้ feel นิดนึงก่อน
เวลาที่เวลาที่พี่ทาหน้าใช่ปะพี่ก็สวด เนี่ยนะโม นะโมอะไร
พี่จะถ่ายให้เห็นหน้าหนูนะ
อะไร
ฮะ
เอาอยากให้เห็นหน้าหนูสิ
อ๋อไม่ให้เห็นนึกว่าให้เห็น
หน้าหนูสดไปได้ก่อน
พี่ครับหน้าพี่ดีมากเมื่อได้เจอเซรั่มของผม
ใช่
เพราะว่าริ้วรอยใต้ตาแล้วก็หางตาแล้วก็ร่องแก้มอะไรขึ้นหมดเลยเพราะว่ามันทาได้ทั้งหน้าและตาเลย
ฮะ
พี่ภูมิสิ
อ๋อ
จริงๆแล้วพี่หน้าตาหล่อ
ภูมิก็ชนกัน
เห็นไหมหน้าตาหล่อแล้วแต่ว่าแค่มีริ้วรอยซึ่งวันนี้เราจะทำหน้าให้ฟรีครั้งหนึ่งริ้วรอยพี่จะต้อนรับวันนี้ว่าไม่มีแล้ว
ริ้วรอย ใช่ค่ะ
ครับผมครับ
ริ้วรอยพี่จะหายไปเลยดาราเมื่อวานดาราก็มาซื้อกันนะที่เซ็นทรัลรัตนทิเบศ
ครับ
พี่ครับหน้าพี่ใสขึ้นเวลาที่ผมทาเซรั่มให้ โฟมล้างหน้าตัวนี้ผมให้ถ่ายว่าเท่าไหร่โฟมที่ผมทดลองตัวเนี้ยให้ถ่ายว่าเท่าไหร่
ไม่รู้สิครับ
โฟมล้างหน้าเนี่ยมันหลอดละสามพันนะ
โอ้โห
แต่ว่ามาจากอเมริกาแล้วก็เป็น
คือมันคือมันเดียวกันที่ซื้อยิบย่อยค่ะ
แบทพีก็ใช้ด้วยแต่ว่าเนี่ยครับพี่ผมให้ไปดูกระจกก่อนพี่ดูดิหุยพาเห็นผลชัดมากดู
อ๋อ
อืมแล้วก็ทำ
ผมให้ดูข้างนี้ก่อนดีกว่าข้างที่ยังไม่ได้ทำเนี่ยพี่เห็นห่างริ้วรอยใต้
ในเร็วรอย
อ่าใช่ครับใช่ใช่ใช่
ตาไหมมาเต็มเลย เนี่ยเป็นแฉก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 
ใช่ครับเป็นรอยตีนกา
ห่างตา ใต้ตาด้วยเนาะดูดิมันแฉกเลยเนาะแล้วใต้ตรงนี้ด้วยเนาะแล้วตรงนี้ด้วย
พี่ยิ้มเก่งอ๋อ อ๋อ
แต่พี่ลองดูดิเนี่ย โอ้ยมันดีขึ้นมาเยอะมากพี่ดู
พี่ไรพี่มันดีคุณว้าว
พี่มันใส่เนียนแล้วก็ยกกระชับ
อ่าใช่ใช่ครับ ใช่ใช่
ใช่ค่ะ
พี่เห็นความใส่เนียนไหม
ใช่ เห็นครับเห็นเห็นเห็นมันแตกต่างกันครับ
ใช่ แตกต่างกันมากแล้วทีนี้ทำไมรู้ไหม
ครับผม
มันคุ้มธรรมดาพี่อยู่ที่นี่หรือว่าอยู่สิงคโปร์พี่
<laughs> ผม ผมคนไทยนี่แหละครับ
นี่ สิพี่เป็นคนหล่อน่ารักเราอายุเท่าไหร่สี่สิบหรอ
จับประมาณนี้แหละครับ
สี่สิบสอง
พี่ลองดูนะเนี่ย โฟมไอตัวที่ทำให้พี่หน้าเปล่งปลั่งแล้วริ้วรอยมันตีนกาหายไปนะ
อืม
มันสี่พันห้าแต่วันนี้โชคดีมันลดเหลือแค่สี่พันถ้วน
ครับผม
แต่ว่าโฟมล้างหน้าสามพันเนี้ย
เนาะ
พี่ได้ฟรี
อ๋อจริงอ๋อมันได้ฟรี
ไปใช้คู่กันเลยครับ
มันเป็นเซ็ตคู่อะค่ะที่ซื้อแค่ตัวเดียว
แล้วนอกจากนั้นเราก็ทำหน้าให้ฟรีครั้งหนึ่งซึ่งพอพอกไอตัวสีขาวสิบนาทีก็เสร็จแล้วนะพอตรงนี้
ครั้งละห้าพัน ใช่ค่ะ
แล้วหน้าพี่เปลี่ยนเลยซึ่งทำฟรี
เอาไว้ก่อน
ไม่แต่วันนี้ได้แค่สี่พันจากเจ็ดพันห้า
ครับ
ใช่คุ้มนะพี่เพราะว่าปกติต้องเจ็ดพันห้าแต่วันนี้ไปซื้อสี่พัน
มันไม่ได้ตั้งใจมาหา
บัตรเครดิต
ไม่มีใครตั้งใจ
ทำอะไร
ก็ได้ค่ะ
เราจ้าเพราะเขาเห็นลองแล้วเขาดีเขาก็ซื้อเห็นอุ้ยดูหน้าตา
ครับ
โอ้ย
หล่อ
ฟันที่สวยมากเลย
มาเร็วสิทำไมแล้วยิ้มน่ารักมาตรงนี้ก่อนมาใกล้ๆ
นี่ไงพี่ลองดูก่อนพี่
เพราะพี่เป็นคนยิ้มน่ารักมากพี่อายุเท่าไหร่
โอ้
ใช่
สี่สิบแล้วครับ
ก็ใช่ยาซีแต่หน้าเด็ก
ครับผม
หน้าพี่ดีจะตายมีแค่ห่างตากับร่องแก้ม
โอ้พี่หน้าตาดีมากเลยนะ มีแค่หมายถึงว่าพี่เป็นคนยิ้มเก่งไงด้วยความเป็นคนยิ้ม
ผมจะถ่ายให้ตรงนี้ด้วยร่องแก้มทีเนี้ยตอนนี้พี่ใช้บัตรเครดิตปะล่ะกสิกรอะไรเงี้ยมีปะ
ตลอดเวลา
โอ้ยผมไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ
ไม่พี่มีของพี่มีใช้เป็นแอปพลิเคชันหรือว่าเป็นบัตรเครดิตอีออนเฟอร์ชอยอะไรเงี้ยพี่
ไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับนี่
ก็โอนเงินได้เนาะโอนเงินจากมือถือ
ไม่เป็นไรอะค่ะใช้เป็น ใช้ผ่านเฟิร์มได้นะคะ
แต่เอางี้พี่เห็นผลลัพธ์ว่าพี่ชอบเนาะว่ามันดีขึ้นเลยถูกปะล่ะ พอของมันดีจริง นั่นแหละ
เขาเดินไปเขาจะว่า <laughs> คนสองหน้าไหมนะ
ก็ใช่สิก็ผมถึงได้จะทำให้พี่ทางหน้า
ใช่
อุ้ย
พี่หน้าพี่เงา
ไม่เป็นไรครับผมรีบด้วย
เอางี้ดีกว่าเอาผมถามตรงๆเนาะเพราะว่าผมก็อยากขายเนาะแต่ว่าอันนี้สำหรับหน้าพี่พี่ดูหน้าพี่เปลี่ยนไปละ
นะ เออ มันก็เปลี่ยนครับแต่ผมมันไม่มีเวลามาทำขนาดนั้นนะครับ
นี่ อ่ะดูอันนี้ริ้วรอยเต็ม เปล่าเราแค่ทาหน้าตอนเช้าทุกวันนี่ไง
ไม่ตอนเนี้ยผมไม่ได้มีเวลามาทำขนาด
เอาตอนก็ไม่เป็นไรก็คือว่าพอเรา
เพราะว่าผมมาทำงานของผมแล้วผมก็จะไป
พี่ฟังก่อนพี่แค่ซื้อไปแล้วผมเอาบัตรทำหน้าให้พี่ไปฟรีแล้วพี่ค่อยมายื่นทำในวันที่ว่างเพราะไม่หมดอายุ
โอ้
มันได้ฟรีครั้งหนึ่งอะค่ะ
แล้วพี่ซื้อแค่
ไม่
พี่
สี่พันแล้วครับพี่
เป็นไรครับไม่เป็นไร
พี่ลองดูสี่พันเองค่ะ
ดูหน้าก่อน
ครับผม
พี่
ไม่เป็นไรครับ
พี่อย่าพึ่งบ้าถ่ายรูปพี่ลองดูหน้าก่อนนี่ มันผิดไก่ข้างหนึ่งเลย
มันก็จริงครับแต่ตอนเนี้ยมันไม่ได้เตรียมอะไรมาเลยครับ
หนาถ้าพี่ปล่อยไว้มันเป็นฝ้านะคะ
อืม
เราจ่ายแค่พันห้าก่อนผมให้ทำหน้าที่เหมือนเดิม
ไม่ โอ้ย ไม่เป็นไรครับ
เอาโฟมไปใช้ก่อนแค่พันห้า
ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร
ลองดูสิพี่พันห้าเอง
ทำไมพี่จะไม่เตรียมอะไรคนเราไม่มีตังค์ไม่เป็นไปได้แล้วพี่เราเอากระเป๋ามากระเป๋าใบก็ตั้งเบลเลอร์บลา
โอ้ย <laughs> ไม่เป็นไรครับเดี๋ยว
แล้วผมให้แค่พันห้าแล้วพี่คิดมากเรื่องอะไรจ๊ะคือไม่อยากใช้หรือไม่อยากรู้รอยตีนกาหา
เดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวผมมา
ลูกค้าดูดีริ้วรอยตีนกาข้างนั้นเต็มเลยจ้ะ
<laughs> เดี๋ยวมาดูใหม่ดีกว่าครับโอ้ นะฮะ
จ้าจ้า
เดี๋ยวขอเช็คชื่อนะครับ